สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความดังนี้ครับ เสียใจด้วยนะเขมร เก่งให้ตลอดนะ ซึ่งได้แนบภาพเป็นข้อความดังนี้ ประชาสัมพันธ์ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2566 การยื่นดีมานของแรงงานสัญชาติกัมพูชาและสัญชาติลาว ให้ไปยื่นที่สจจ./สจก. ที่ตั้งอยู่ในท้องที่สถานที่ทำงานของคนต่างด้าว โดยจัดหางานจังหวัด ผู้อำนวยการสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 จะเป็นผู้ลงนามหนังสือประกาศต้นทาง กรมจัดหางานจะหยุดรับดีมานของแรงงานสัญชาติกัมพูชาและสัญชาติลาวตั้งแต่ 1 มิถุนายน 2566 สำหรับสัญชาติเมียนมาให้ยื่นเอกสารตามปกติ ซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าหมายถึงอะไรครับ อธิบายหน่อยผมมึนฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ากลับบ้านตัวเองนะจ๊ะ ไม่ก็ไปทำงานเวียดนามนะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสะใจมาก ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าที่มีปัญหาคือส่วนใหญ่น่ะที่ไม่ได้เข้ามาอย่างถูกต้องและไม่มีใบอนุญาตการทำงานในไทยและก็เป็นโอกาสที่นายจ้างจะกดราคาค่าจ้างได้ถูกกว่าพวกที่เข้ามาอย่างถูกต้อง นอกจากจะสร้างปัญหาในหลายๆเรื่องที่สำคัญคือถูกจับตามองในเรื่องของการค้ามนุษย์ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเห็นด้วยครับเขมรมาแบบไม่ถูกกฎหมายต้องแก้กฎหมายบทลงโทษนายจ้างที่จ้างแรงงานผิดกฎหมายให้หนักๆจะได้ไม่กล้าจ้าง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่านายจ้างพวกนี้น่ะ ยอมเสียเงินใต้โต๊ะให้ตำรวจได้แต่ไม่ยอมเสียเงินเพื่อทำให้ถูกกฎหมาย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าด้วยรัฐบาลใหม่แล้วนายจ้างที่ยังจ้างแบบผิดกฎหมายอยู่นะอาจจะไม่รอดครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเขมรปากดีทำให้เพื่อนแรงงานในไทยน่ะเดือดร้อน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าดีครับให้มันกลับไปด่าเราในประเทศมันดีกว่าด่าเราในประเทศของเรา ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ยื่นคำขอทำงานเก็บค่าธรรมเนียมตามปกติแล้วก็ตัดสิทธิ์เพิกถอนใบอนุญาตจับส่งกลับบ้านเกิดตรงนั้นเลยนะเดี๋ยวมันหนีเสียเวลาตาม ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าอ้าวจริงดิแล้วประเทศไทยจะพัฒนาอย่างไรถ้าไม่มีคนเขมรแบกหามมัดเหล็กผสมปูนก่อสร้างตึกรามบ้านช่องของไทย ตายห่าแล้ว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ลาวนี่น่าสงสารนะ เปรี้ยวไม่กี่ตัว พาซวยกันไปหมด ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ใช่ครับ อย่าสนับสนุนพวกหน้าไหว้หลังหลอก กินบนเรือนขี้บนหลังคาครับ แว้งกัดได้ตลอดเวลา ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า จริงหรือเปล่า รอวันนี้มานาน วันที่เขมรหายไปจากแผ่นดินไทย กลับไปกินหมาที่บ้านนะ เธอ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ไล่พวกผิดกฎหมายกลับบ้านให้หมด เนรคุณก็กลับไปกินผักกินหญ้าที่ประเทศตัวเองเถอะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับประเด็นดราม่าระหว่างไทยและเขมร หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าล่าสุด แฟนเขมรคอมเมนต์เดือด หลังไทยเอาคืนบรรจุมวยไทย แทนกุนขแมร์ซีเกม 2025 ความเคลื่อนไหวซีเกม 2025 ที่ประเทศไทย จะเป็นเจ้าภาพที่จังหวัดกรุงเทพ ชลบุรี และสงขลา ซึ่งนับเป็นการรับไม้ต่อจากประเทศกัมพูชา ก่อนหน้านี้มีการยืนยันแล้วว่า กีฬาพื้นบ้านในซีเกมหนนี้จะเหลือแค่ 4 ชนิด และแต่ละชนิดจะชิงชัยได้ไม่เกิน 8 เหรียญทอง ซึ่งกฎดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงธรรมนูญฉบับใหม่ จากการแข่งขันซีเกม 2023 ซึ่งล่าสุด นายกองเอก ชัยภักดิ์ สิริวัฒน์ รองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ในฐานะ CEO สหพันธ์กีฬาซีเกมยืนยันว่าจะไม่มีการจัดกุนขแมร์อย่างแน่นอนในการแข่งขันอีก 2 ปีข้างหน้า แต่จะใช้มวยไทยลงแข่งแทน ทำเอาแฟนกีฬากัมพูชาออกโรงเดือด ในโลกโซเชียลกันยกใหญ่ โดยพวกเขานั้นต่างมองเป็นทิศทางเดียวกันว่าอยากให้กุนขแมร์ได้แข่งขันต่อ ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกคอมเมนต์ว่าไร้สาระเอามาเทียบกันได้ไงกุนขแมร์น่ะเกิดมาเพิ่งจะเคยได้ยินครั้งแรกในชีวิต ก็กีฬาอนุบาลที่ผ่านมานี่เอง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าที่จริงน่ะอยากให้บรรจุกันได้ ใครอยากใส่อะไรก็ใส่ไป แต่ห้ามใส่ไปในเหรียญรวม ก็คือสาธิตเท่านั้น ถ้ายังไม่รับรองเป็นกีฬาหลัก แค่นี้น่ะก็เลิกทะเลาะกันแล้ว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าแหกปากออกมาสิตะโกนออกมา อย่าอั้น เดี๋ยวอั้นน่ะ เดี๋ยวตายนะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า จัดอะไรไทยก็ไม่ขัด ขอให้มีกฎกติกา เป็นของตัวเอง ไม่ใช่คัดลอกเอากฎกติกาของเขา ตัดเขาออก มันถูกต้องที่ไหน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าขแมร์คืออะไร มันเป็นกีฬาที่เขาเล่นกันที่ต่างดาวหรือครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ามวยไทยมันเป็นกีฬาของไทยอยู่แล้ว เรื่องอะไรจะเอากุนขแมร์มาแข่งแทนของไทย เชิญไปเต้นรำกันเถอะค่ะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าจะเดือดทำไมน่ะ รอวนไปอีก 22 ปี ค่อยเอามาบรรจุใหม่แล้วกันนะ ถึงตอนนั้นน่ะอาจจะสาบสูญหายไปแล้วก็ได้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มวยเฮงซวยใครไปยุ่งด้วยเนี่ยก็เดือดร้อนหมดแหละ มันจะสู้มวยไทยที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกได้ยังไง เขมรน่ะอย่าส่งมาแข่งมวยไทยนะเพราะเขมรไม่มีมวยไทยแล้ว โดยทั้งหมดนี้นะครับก็คือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้โพสต์ข้อความที่น่าสนใจดังนี้ครับ ซึ่งเป็นการแคปภาพเป็นการโพสต์ของคนเขมรที่โพสต์ข้อความใส่ร้ายไทยโดยมีข้อความว่า จริงหรือไม่ที่ไทยกำหนดให้นักเตะ ต้องอยู่มหาวิทยาลัยถึงจะเป็นเจ้าภาพซีเกมครั้งที่ 33 ต่อไปไม่มีหมู่บ้านคอนโดมิเนียมเหมือนในกัมพูชาและจ่ายค่าที่พักและไม่มีสถานที่ฝึกซ้อมสำหรับผู้เล่น โดยคนไทยที่ตอบไว้ว่าไม่ต้องห่วงหรอกว่าไทยนั้นจะมีหมู่บ้านนักกีฬาหรือเปล่าไปห่วงประเทศตัวเองเถอะว่าจะมีเงินส่งนักกีฬามาแข่งหรือเปล่าจะมีเงินจ่ายค่าที่พักหรือเปล่าโดยภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกคอมเมนต์ว่า มันเอาธงอะไรมาวะนั่นน่ะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไทยเจริญกว่าที่เขมรคิดไว้เยอะแสดงว่าไม่ใช่ชนชั้นแรงงาน ถ้าพวกนี้น่ะเขาจะรู้ดีถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไทยจัดมาหลายรอบละ ตื่นตูมไม่เข้าเรื่องสภาพถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าก่อนหน้านี้ส่งนักกีฬามาไม่กี่สิบทำมาเป็นห่วงที่พักที่ซ้อมปัดโท ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ทำอย่างกับไทยเพิ่งจะเคยจัดกีฬาระดับเอเชียงั้นแหละ ระดับโลกเราก็จัดมานักต่อนักแล้วแค่นี้นะจิ๊บจิ๊บอีก2 ปีจะได้รู้มืออาชีพเขาจัดยังไง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าคนพูดเขาเคยมาอยู่ยังสภาพนะไม่แออัดเหมือนครั้งที่32หรอกนะแถมที่อยู่ที่กินเดินทางสะดวกสบายถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเอาวะประเทศที่เปิดไฟ รถกระบะแทนในพิธีรับเหรียญช่างกล้าเนาะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เหมือนมันเพิ่งเติมเน็ตแล้วไม่รู้เรื่องอะไรเลยฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าจริงเพราะเป็นการใช้งานให้เกิดประโยชน์สูงสุดไม่ใช่สร้างมาแล้วปล่อยทิ้งร้างถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ไม่เคยเข้าพักโรงแรมของทางมหาวิทยาลัยที่เปิดให้บริการละสิถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไม่ต้องยุ่งเรื่องของประเทศกูหรอกนะ ทั้งที่พักในมหาลัยโรงแรมรีสอร์ทศูนย์กีฬาสนามซ้อมสระว่ายน้ำฟิตเนสและอื่นๆ blah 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 และเสบียงอาหารการกินประเทศกูน่ะมีครบครันเพื่อนถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มหาลัยที่ประเทศนั้นน่ะอาจจะเรียนแบบร้อนๆหรือไม่มีโรงแรมน่ะนี่ไม่มั่นใจ แต่มหาลัยที่เอามาลงมีแน่ๆที่สำคัญน่ะลบโพสต์ทำไมถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ถึงจะพักมหาวิทยาลัยก็ดีกว่าไปนอนอัดเป็นปลากระป๋อง3กระป๋อง20เหมือนประเทศมันหรอกพูดไม่ดูสภาพบ้านตัวเองเลยไอ้เหม็นเขมรน่ะ ยังไงก็ยังเป็นเขมรอยู่อย่างนั้นแหละก้มหน้าใช้หนี้จีนไปซะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคืบหน้าล่าสุดนะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับความคืบหน้าล่าสุดติอาโกเตเซราสอดโดนเขมรลอยแพ